สาม
ไม่ได้เรียกอยู่
<laughs> นานไปแล้ว
อ่ะ
ฮะ
ชวนเลย
เออเขาทำอะไรกันอะไร ฮะ
เออพอดี
ฮะเขาจะทำอะไรกัน
คือจะเรียกเขามาอันนั้นแหละ
ทำอะไร
ชื่อชื่อ ชื่อที่เราจะ
อ๋อ เอ่อ
ที่ที่
งานของ
ที่จะมาแข่งเนี่ย
จะมาแข่งกับงานของเราเหรอ่ะ
ใช่ใช่ เอาให้ให้ให้พี่
เชิญชวน
ชวนเลย
อ๋อเชิญชวนใช่ไหมอ๋อขอเอ่อจะไปเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเอ่อที่จะมาแข่งงานยิงธนูเฮ้ยตากล้องหัวเราะ
ใช่
แทนเว้ย เอ่อตอนนี้เขากำลังเซตรายชื่อนะครับนักกีฬามาเลนี่มาร่วมห้าสิบคนแล้วนะครับตอนนี้ ก็
น่าน่าน่าจะเยอะกว่านี้นะ
น่าจะเยอะกว่านี้อยู่แล้วครับน่าจะเยอะกว่านี้อยู่แล้วก็ตอนนี้คือเป็นการเริ่มต้นอ่าเราไปเยือนมาเลมาแล้วก็มาเลเขาตอบรับมาดีมากเลยนะครับ ก็ตอนนี้ได้นักกีฬามาห้าสิบคนนี้เห็นว่ามือก็อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับสู้ได้มาเถอะครับสบายสบายมาก
มา อืม
<laughs> มือโปร
คนไทยเรานะนะ
มือโปรทั้งนั้นหลอกเขา
ใช่คนไทย คนไทยของเรานี่น่าจะเยอะนะ
คนไทยของเรานี่น่าจะเยอะครับน่าจะเยอะเพราะว่ายังไงเราตอนนี้เป็นเป็นกีฬาแบบ
น่าจะเยอะ
เล่นกับต่างชาติเลยนะครับคราวนี้มาก็มาลุยกันเลยครับ
อืม
อย่าให้ขายหน้าเขานะครับ <laughs> มาให้หมดเลยนะครับนั่นแหละครับ
มา คือ มาให้หมดเลยคนไทยเรานะ อืม
เอ้ยนี่ตกลงเป็นคลิปหรือสดนี่
สดเลย
สดอะไอ้ยาโอเคสดก็สู้ครับ
อืม
ไม่กลัวอยู่แล้วครับ เรายังไงก็สู้มาเลยมาเยอะก็สู้ครับ <laughs> นะครับ
งานใหญ่นะ
ก็ งานใหญ่ครับเป็นงานใหญ่ตอนนี้ก็ต่างชาติมาเยอะนะครับแล้วก็เห็นว่ามีลาวก็มีนะครับอินโดนี่ก็กำลังติดต่ออยู่ก็ลองลองดูครับว่าน่าจะมีแต่ว่ามาเลนี่อย่างต่ำตอนนี้คือห้าสิบคนนะครับ
งานใหญ่ไม่ใช่ อืม
อ่าแล้วก็ ยังมีอีกหลายวันนะครับที่ว่าเปิดสมัครอะครับผมว่าน่าจะ เจ็ดสิบน่าจะมีนะตามที่ผมว่าผมว่าน่าจะถึง อ่าไทยนี่ผมว่าน่าจะใหญ่ใหญ่แพ้มาเลนะครับใหญ่แพ้มาเลเอาสักร้อยคนผมว่า
อืม
สู้กันได้ครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผม
คือ ให้เกินดีกว่าให้เกินให้เกินร้อยคือ
ให้เกินใช่ไหมให้เกินใช่ไหมเออให้เกินร้อยไปเลยครับ
มาเลย ห้าสิบกว่าคนนี่
ใช่ครับเอาแบบ เอ็ม ร้อยห้าสิบไปเลยครับคนไทย
เออใช่เออ
นะครับเพราะว่ามันจะได้สะใจนะพอนะ
อืม
โอเคครับ
ง่วงง่วงครับ
ไม่ไม่รางรางวัลด้วยรางวัลด้วย
อ่ะฮะอ๋อ
บอกบอกบอกรางวัลด้วย
รางวัลด้วยใช่ไหมครับรางวัลนี้ก็รางวัลนี้ใหญ่นะครับก็คืออ่าก็เจ็ดพันนะครับมือโปรนะแล้วก็มือทั่วไปนี้ก็อ่าเท่าไหร่วะห้าพันเอ้ย
รางวัลด้วยใช่ไหม อืม
หนึ่งหนึ่งสามพัน
สามพัน อ๋อมือเออวันที่หนึ่งสามพันนะครับก็เป็นนั่นแหละครับก็รวมรวมก็หมื่นกว่า
สองสองพัน
อืม
แล้วก็ตอนนี้นะครับถ้าคนสมัครทั้งสองรายการนะครับปกติมันจะพันสองใช่ป่ะพันสอง
อืม
เราก็ลดเหลือหนึ่งพันบาทถ้วนนะครับสมัครมาเลยสองรายการ
อืม
สุดยอดครับจะได้จะได้มันเพราะมาเลเนี่ยก็สมัครสองรายการมาเยอะนะครับแล้วที่สำคัญนะครับเรามี fun game สนุกสนุกเนี่ยครับสปอนเซอร์สปอนเซอร์ที่จะให้ธนูมาแต่อย่ากลัวเออไม่ต้องกลัวไม่ต้องอาย
อืม ใช่ใช่ใช่ ครับ
เออครับ <laughs> ที่แกจะให้สปอนเซอร์นี่คันธนูนี่ราคาหนึ่งหกพันแปดร้อยบาทนะครับไอ้นี่ผมหมายปองไว้เลยครับตอนนี้พันเฟรมนี่ต้องต้องซ้อมนะครับอ่าต้องมาให้ได้มาให้ได้ครับรางวัลนี้เราแจกไม่อั้นครับแจกไม่อั้น
ครับ ต้องมาให้ได้นะ ต้องมาให้ได้ ต้องมาให้ได้ แจกไม่อั้น
แล้วจะมี gift voucher ของของพรรคพวกที่แกเปิดร้านติ่มซำอร่อยมากเลยครับอ่ามีมี
ให้ดูรางวัลเลยไหม
อ่ะเอามาเหรอเออหยิบมาหยิบมาอ่าแกมี gift voucher ให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ว่าเออเดี๋ยวจะมีแบบว่าเออใครยิงเหลืองได้มากหน่อยใครยิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี gift voucher เห็นว่าจะสามร้อยบาทนะครับ ต่อครั้งโอ้โหไปกินติ่มซำของแกได้เลยครับนะครับอย่าลืมอุดหนุนแกด้วยแล้วกันครับ แกก็อ่าช่วยเยอะเลยครับงานนี้ ตอนนี้จากที่พูดนี่ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วครับ คันธนูยังไม่มาง่ายนะครับ
โอเคโอเค
โอเคมาแล้วครับเนี่ยโฉมหน้าคันธนูหกพันแปดร้อยบาทนะครับหกพันแปดร้อยบาท โอ้โห
อือหือ
อันนี้ของผมครับของผม เดี๋ยวผมหวังฟันเกมนะครับ
อือหืออันนี้ฟันเกมใช่ไหม
อยากได้ธนูคันนี้มากเลยครับ ลายสวยครับ
ฟันเกมก็ชินไปหกพันกว่าแล้วตอนนี้
หกพันกว่าครับเนี่ยครับ แล้วตรงนี้เป็นหนังหุ้มหมดเลยนะครับ
อือหือ
สวยมากงานเนียนมากครับ ตรงนี้เป็นเขาสัตว์ โอ้โหนะครับ ถ้ามีใครถ้าว่ามีคนจะซื้อมีนะครับ
มี
ยังมีหลายคันมีนี่ครับนี่ดูเอากล้องแพนหน่อยแพนหน่อย
มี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  มี
present หน่อย present หน่อยสปอนเซอร์เรา ราคาย่อมเยาครับ ยิงโหดไม่มีปัญหาครับ ผมยิงวันแปดชั่วโมงครับ จนธนูร้องขอชีวิตเลยครับแต่มันยังไม่เสียครับ
<laughs>
ครับโอ้ไม่ธรรมดา
นี่
โอเค
จริงๆโอเคนะครับตากล้องบอกเบื่อแล้วครับโอเคครับนอน